สวัสดีครับ อยู่กับตั้มทีวีนะครับ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูโซลาร์เซลล์ที่ผมมาติดตั้งเมื่อวานนะครับ ชุดนี้นะครับราคา 30,000 กว่าบาทนะผม 30,000 กลางๆนะครับ ตัวนี้ เป็นโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำนะครับผมเป็น submerse ขนาด 1,100 วัตต์นะผมตัวนี้ก็ 1 แรงครึ่งนะครับผมใช้แผงนะครับ mono half cell นะผม 3 แผงนะครับเป็นแผง 450 วัตต์นะผมเป็น mono half cell นะครับผมตัวนี้ ทั้งหมดนี้เลยนะผมได้ท่อสูบขึ้นมานะครับผม ประมาณ 8 ท่อนนะผม ที่ใช้ที่ผมหย่อนลงไปนะผมประมาณ 24 เมตรนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานลองหย่อนประมาณ 20 เมตรนะผมมีปัญหานิดนึงนะผมก็เลยหย่อนเพิ่มอีกท่อนหนึ่งเป็น 24 เมตรนะผมก็สูบทั้งวันนะเมื่อวานประมาณ ผมติดตั้งเสร็จเปิดลองตอนเที่ยงนะผมก็ประมาณครึ่งวันเนาะเมื่อวานก็โอเคไม่มีปัญหาน้ำไม่ขาดนะผมตอนวันนี้ผมก็แดดดีนะผมก็เลยมา test อีกรอบหนึ่งนะผมเมื่อวานไม่ค่อยมีแดดนะผมแดดแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมีเมฆหนานะผมเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็แดดดีนะผมนี่มาดูนะครับผม ปั๊มน้ำทำงานนะครับผมเวลานะครับผม8 โมงนะครับผม เวลา8 โมงนะครับ ตัวนี้เป็นตอม่อสำเร็จนะครับผม ตอนนี้ทำงานอยู่ที่116 โวลต์นะครับผมปั๊ม นี่นะ เป็น ตู้เบเกอร์นะผมตู้ control อยู่นี่เลยนะผมแล้วก็เบเกอร์นะครับผม มี surge กันฟ้านะผมเข้าจำให้เรียบร้อยนะผม หางปลานะครับ มี ground ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูน้ำออกกันนะผม ว่า ไหลดีไหม นี่นะเป็นแผง mono half cell นะครับผมตัวนี้ mono half cell นะครับ half cell ยังไงนี่นะ half cell นะครับสายจะอยู่ช่วงกลางนะครับ เป็นของตัวนี้เลยนะครับ450 วัตต์นะครับ3แผงนะ ตัวนี้เพิ่มได้อีกแผงหนึ่งนะครับผม ก็ ตัวนี้งบประมาณประหยัดนะ 30,000 กลางๆนะครับผม นี่นะ <coughs> ท่อออก2นิ้วนะครับท่อออก2นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มของ แฮนดูโรนะครับโอ้ เมื่อวานไม่มีน้ำเยอะขนาดนี้นะ วันนี้ก็เติมน้ำออกเต็มท่อเลยนะผม นู่นนะครับตัวนี้พี่ คือผมเดินท่อไว้ให้ท่านลูกค้านะผมไม่ได้ทากาวนะผมเผื่อแกอยากย้ายนะครับ นี่นะปลาชอบมากเลยนะ มีปลาใหญ่ด้วยปลาเล็กด้วยนะครับแกเลี้ยงปลานะครับเนี่ยน้ำออกเต็มท่อนะผมดันพุ่งปูดๆเลยนะ เดี๋ยวนี้จะเทสทั้งวันเลยนะครับผมบอกแกว่าให้เปิดไว้ตลอดนะผมไม่ให้ปิดนะครับ เดี๋ยวมาดูสวนแกนะผมพื้นที่ประมาณ20กว่าไร่นะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องการน้ำด่วนนะผมจัดให้เลยวันเดียวจบนะผมติดตั้งวันเดียวจบ มี ปลาอะไรอ่ะหลายปลาเลยอ่ะ ปลาขะแยงด้วย น้ำใสเห็นปลานะครับผมเมื่อวานไม่มีน้ำเลยนะครับเมื่อวานไม่มีน้ำนะครับผมวันนี้มาน้ำเยอะเลยนะปลาดีใจปลาไม่ตายแล้วนะผมรอดแล้ว ตัวนี้แกจะกั้นเป็นคันแทไว้ใส่ท่อไว้ด้วยนะ ตอนแรกแกไม่มีน้ำนะผมแกสูบจาก อีกร่องฝั่งหนึ่งนะครับมาใส่นะครับผม ตอนนี้น้ำแล้วแกเริ่มขุด จะวางท่อแล้วนี่นะ ตรงนี้ก็เป็นถั่วนะ แกปลูกถั่วไว้ขายนะครับกินแบ่งปันนะครับเพื่อนบ้านใครมาเยี่ยมก็เก็บให้ฟรีนะผมอาจารย์แกใจดีนะครับ เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะผม นี่นะอาจารย์โกอินเตอร์ แบบ แกก็มาอยู่ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะผมแบบ มีโครงการปลูกผักล้านต้นนะผม นี่นะอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ ทำอะไรครับ
สวัสดีช่างตั้มโซลาร์เซลล์วันนี้
<laughs>
จะทำการวางท่อ จะวางท่อเพื่อให้น้ำมันล้นจาก ด้านนี้ มาด้านนี้เลย
อ๋อ
จะใช้ท่อประมาณเกือบ5
ครับ
นิ้ว
ท่อเป็นท่อใยหินนะครับ
เป็นท่อใยหิน
อ๋อ นี่นะ
ตื่นเช้ามา ก็มาดูปั๊มโซลาร์เซลล์
<laughs> ทำงานเลย
ผมยังไม่เข้าใจระบบของมันตอนเช้ามันแดดยังไม่เยอะ
ครับ ครับ
น้ำยังไม่ไหลพอแดดขึ้นมาแป๊บหนึ่งน้ำมันไหลชื่นใจเลย
<laughs> ประมาณกี่โมงครับอาจารย์
มันทำให้ผม มีความมั่นใจว่าโครงการปลูกผักล้านต้น
อืม
ที่จะต้องใช้น้ำมากมายมหาศาลเนี่ย นะครับมีความมั่นใจ
ครับ
ว่ามันจะต้องไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ
<laughs>
ดูจากน้ำน้ำดีไหลดี
ครับผม นี่
โซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งให้ สุดยอดเลย ผมไม่คิดว่าตรงนี้จะมีน้ำขนาดนี้
นี่นะ <laughs> ครับ
วันนี้จะฝังท่อ มาด้านนี้ปล่อยลงคลองนี้ คลองนี้ไม่เกิน2
อืม
วันเต็มเหมือนกัน
นี่นะเพราะว่า
นะครับ
มันจะเป็นเหมือนกันนะครับคลองนี้กับคลองนี้นะครับผมมันจะเป็นสภาพเหมือนกันเลยถ้าไม่มีน้ำเติมนะครับผมจะเป็นแบบนี้
เป็นเหมือนกัน จะต้องผันน้ำ
<laughs>
ขึ้นไปรถ
ครับ
ด้านโน้นก็ พนักงานเขามาปรับพื้นที่วันนี้จะปลูกผักให้เสร็จ
ครับ ครับ
3 ไร่
โอ้
นะครับ
มีพนักงานปลูกไหมครับอาจารย์
พนักงานปลูกยังไม่ได้ไปหา แต่ว่าต้องมีแน่ๆทำคนเดียวไม่ได้
<laughs>
สำหรับระบบน้ำหายห่วงแล้วทีนี้ไม่มีความกังวลละ
ครับ ครับผม
ทีแรกผมมีความกังวลเพราะว่านาผมเป็นนาดินทราย
ครับ
ฤดูฝนน้ำเยอะฤดูแล้ง หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวน้ำมันลดลงแทบจะไม่มี วันนี้ตรงนี้ผมไม่ต้องปูพลาสติกแล้วทีนี้จะต้องมีน้ำ
นี่นะครับผม
นะครับน้ำมันจะขังของมันเอง
ครับ
นะครับก็มีความสบายใจมั่นใจ คนที่อยากจะมาดูมาชม ก็มีความมั่นใจได้ว่าโครงการนี้ไม่ล้มเพราะว่าการปลูกพืชทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับน้ำนะครับ <laughs> วันนี้ผมได้มอบความไว้วางใจ ให้กับหลานชายตั้มมาดูแลเรื่องระบบน้ำทั้งหมดเลย นะครับไม่ใช่แต่เฉพาะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะ ระบบน้ำทั้งหมดนี้จะให้เขามาดูแลมาวางแผน มาออกความคิดเห็นว่าทำอย่างไรโครงการใหญ่ๆแบบนี้มันถึงจะไปรอดเรื่องน้ำแต่วันนี้ผมมีความมั่นใจแล้ว ขอบคุณมากช่างตั้มสวัสดีครับ
ครับครับผมโอเคครับก็นี่นะครับผมอาจารย์ทรงยศนะผมแกก็มีโครงการนะผมปลูกผักล้านต้น ภายในระยะเวลากี่ปีครับอาจารย์3 ปี
ผักล้านต้น3 ปีเพื่อเสริมรายได้จากการทำนา
นี่นะครับผม
เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน
ครับ
ยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลกมาดูได้
นี่นะ อันนี้คือปีแรกเนาะเริ่มต้นครับผมนี่นะมาดูครับแกก็
ปีแรก
บอกรถไถนะผมมาปั่นเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่นะผมในการปลูกผักนะครับผมซึ่ง ปลูกได้นะผมตอนนี้มีน้ำนะผมมีน้ำแล้วนะผมมีน้ำแล้วแกก็จะปลูกได้อันนี้ นี่แหละแกก็ใช้น้ำจากร่องตรงนี้นะผมลดนะครับผม ลดไปสักพักหนึ่งน้ำก็หมดนะผมไม่มีน้ำที่จะลดผักอีกแล้วนะผมแกก็เลย ดำเนินการเจาะบาดาลนะผมติดตั้งโซลาร์เซลล์นะผม ทีมงานช่างตั้มมาติดตั้งให้นะผม ก็ราคาก็ กันเองนะผมคุยกันได้นะครับตัวนี้ นี่นะผม ปลาแกก็จะแกสูบจากนี่นะทีแรกแกสูบจากนี่ไปไว้อีกร่องหนึ่งเพื่อที่จะช่วยปลานะผม เพราะว่าปลามันเริ่มแห้งขอดนะ มันเริ่มตายนะผมแกก็เลยต้องแก้ไขต้องรีบแก้ไขเร่งด่วนนะผมถ้าชะลอการติดตั้งโซลาร์เซลล์ตรงนี้ไปนะผมก็ไม่รู้จะเอาน้ำที่ไหนนะครับผมมาเติมนะครับ เพื่อที่จะไว้รดผักนะผมแล้วก็ เพื่อที่จะไว้เลี้ยงปลานะผมตัวนี้เป็นแนวคิดที่ดีนะผมที่ดีในการแก้ไขปัญหานะครับระยะยาวนะผมตัวนี้เป็นเขตพื้นที่ที่ห่างจากเสาไฟฟ้าด้วยนะผมตรงนี้ ถ้าจะทำอะไรก็ต้องใช้โซลาร์เซลล์นะผมต้องใช้โซลาร์เซลล์นะผมก็ห่างจากเสาไฟฟ้าประมาณเกือบโลนึงนะครับผม นะครับประมาณเกือบโลนึงนะครับผมถ้าจะทำเป็นแบบไฟฟ้าหรืออะไรก็จะลำบากนะผมต้องใช้โซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยนะเพราะว่ามันเป็น ทุ่งนาแล้วก็ยังมีป่าอยู่นะผมเป็นป่าต้นเขาเรียกอะไร ต้นสะแบงต้นอะไรเนี่ยนะครับผมเยอะนะครับ ส่วนใหญ่นะผมจะเป็นต้นสะแบงนะครับผมแล้วก็จะมี ทุ่งนานะครับผมทำนา ทำข้าวเอาข้าวเป็นหลักนะครับผม ปีนี้ก็เก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ต้อง ทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มนะครับผมแกก็มีโครงการปลูกผักนะครับผมนะครับนี่นะ เป็นศูนย์เรียนรู้นะผมอนาคตนะครับใครนะครับผ่านไปผ่านมานะครับผม เขตบ้านหนองยางนะผมตรงนี้อยู่เส้นทาง บ้านหนองยางไปบ้านโนนทุ่งนะครับตัวนี้ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะผมพามาดูวันนี้ก็เป็นแนวทางนะผมสำหรับใครอยากปลูกผักนะ นี่นะคันแทไม่ต้องถางไม่ต้องอะไรนะผมแกขุดหลุมนี้ ขุดหลุมแบบนี้นะผม ก็หยอดเมล็ดได้เลยนะผมเกิดนะผมเสร็จแล้วแกก็ทำให้มันขึ้นแกก็เก็บขายทุกวันนะแกได้เก็บขายทุกวันนะผมซึ่งบริเวณฝั่งนู้นที่แกเก็บขายอยู่มันก็เริ่มแห้งเหี่ยวไปแล้วมันก็จะเป็นรุ่นเป็นรุ่นที่แกปลูกไปนะครับสลับที่ไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะผม ส่วน ที่เป็นแปลงนะครับที่ให้รถไถมาไถแล้วก็มาปั่นนะผมตรงนั้น แกก็จะปลูกพวกแตงนะครับ พวกผักตระกูลแตงต่างๆนะครับผมตรงนั้นก็ ใครสนใจนะครับแวะมาเยี่ยมชมได้แล้วก็มาดูงานได้นะผมเผื่อใครอยากทำตามนะผมเป็นแนวทางนะครับผมส่วนใครนะครับผมมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะผม ช่างต่ำนะผม ก็คอมเมนต์เข้ามานะผม หรือจะโทร มาก็ได้นะผม 0935395193 นะผมช่างตั้มนะผม บริการติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับผมก็ ละแวกใกล้เคียงนะเขตอำนาจเจริญติดต่อได้นะผมตัวนี้หรือจะปรึกษาจะหรือหาของไม่ได้อยากให้ผมหาให้ส่งให้ได้นะผมตัวนี้ราคาคุยกันได้นะผมอยากได้ราคาประมาณไหนผมหาของให้ได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ